คนที่รู้จัก เขาก็เป็นคนสวดมนต์ภาวนา แต่ทำไมเขาถึงชอบว่าคนอื่น ตำหนิ วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเป็นประจำ แบบนี้เขาจะได้บุญไหม หลวงตาอธิบายว่า เขาไม่เข้าใจเรื่องกรรมฐาน กรรมคือการกระทำ ฐานคือจิต เขาไม่เข้าใจเรื่องของกรรม เขาจะพูดดีกับเรื่องของตัวเขาเอง พูดดีก็เข้าเขาเอง พูดไม่ดีก็อยู่ที่เขาเอง สะสมเอง ไม่ใช่ไปว่าด่าใครแล้วจะดี ตัวเขาเองนั่นแหละที่ไม่ดี เพราะบันทึกถึงความไม่ดี แล้วจะชินไหม ก็ชิน พอโดนก็มีความรู้สึกแล้ว คันปากแล้ว มันต้องหยุด หยุดที่วจีกรรม หยุดที่กายกรรม หยุดที่มโนกรรม การบันทึกบุญ เราบันทึกที่ใจ เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจให้เป็นบุญ ทำใจให้อยู่กับบุญ นอนก็บันทึก สวดมนต์ไป นึกถึงหลวงปู่ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทีแรก และตามด้วยพระมหาจักรพรรดิ จะเข้าใจว่าจักรพรรดิคืออะไร สวดไปเถอะ สัมผัสใครสัมผัสมัน เดี๋ยวฟังแต่หลวงตาอธิบาย ก็จะหาว่าเวอร์เกินไป คนจะไม่เชื่อ ต้องฝึกเอง รู้เอง จากพระเดชพระคุณหลวงตาม้า